กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่งค่ะกราบคารวะครูรู้ กราบคารวะพี่น้องหมู่กลุ่มทุกท่านค่ะ ชื่อสวรสเลาเวอร์ค่ะ อายุห้าสิบปี อ่าเป็นเด็กวิชชารามค่ะ หลักสูตรเจ็ดปี ก็มาอยู่ที่ประเทศไทยก็ น่าจะปี ปีแล้วค่ะ ปี ก็มีกิเลสเรื่อง <laughs> เขียงพ่อบ้าน เอ่อเราไปขึ้นต้นมะยมชิดอะค่ะ ก็คือมันขึ้นหลายวันแล้วมันเหนื่อยก็เลยเอ่อมีกิเลสแบบ โอ๊ยพ่อบ้านนี่ช่วยอะไรเราไม่ได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือกิเลสมันก็บอกอุ้ยทำไมช่วยเราไม่ได้เลยนะให้เราขึ้นอยู่คนเดียวอ่ะเราก็เหนื่อยด้วยเท้าก็เจ็บขาก็เจ็บหัวเข่าก็เจ็บมดก็กัดเลยเงี้ยก็ไปเกี่ยงงอนพ่อบ้าน ก็เออก็เลยสวนกิเลสมันว่า อ้าว จะไปเกี่ยงท่านได้ยังไงขาท่านก็ผ่าตัดหลังท่านก็ผ่าตัดแล้วท่านก็มีน้ำหนักเยอะหรือได้ท่านขึ้นมานะท่านตกขึ้นมานะแกนะจะต้องดูเอ่อพ่อบ้าน เอ่อหนักกว่าเก่านะ อดทนแค่นี้อดทนไม่ได้แล้วก็สวนกิเลสนะคะกิเลสก็บอกเออใช่ถ้าเราจะต้องถ้าเกิดว่าบ้านขึ้นต้นมะยมชิดแล้วตกลงไปเงี้ยเกิดท่านพิการแล้วเราจะต้องมานั่งดูแลท่านจนกระทั่งท่านเสียหรือว่าเราตายก่อนอะไรเงี้ยกิเลสมันก็บอกเออเห็นด้วยเห็นด้วยก็เลย ไม่เกี่ยงพ่อบ้านแล้วค่ะเออแล้วก็ตั้งศีลไว้ด้วยมันจะไปงานไม่เกี่ยงพ่อบ้านไงก็ เออเอออย่าเอาเอากิเลสมันก็ยอมค่ะมันก็เลยไม่เถียงต่อเพราะมันมันขี้เกียจที่จะดูพ่อบ้านเกิดว่าพ่อบ้านพิการตกต้นมะยมชิด กิเลสมันก็อ๋อใช่จริงจริงจริงก็เลยขึ้นมะยมชิดแบบมีความสุข ก็ประมาณนี้ค่ะสาธุค่ะ
ค่ะ อนุโมทนาด้วยค่ะ นี่มีคำอธิบายกิเลส กิเลสมันมีจุดอ่อนมันก็ขี้เกียจนะคะ <laughs> มันก็กลัวลำบาก
กลัวลำบากที่จะไปดูพ่อบ้านพ่อบ้านตกต้นมัน
พอให้เหตุผลแบบนั้นน่ะยอมสงบเลยนะคะ เพราะว่า มันกลัวยุ่งยากลำบากนะคะ
ตกเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะ นี่เป็นเพื่อนสองของเรานะ เพื่อนสองของเราแล้วเราก็สามารถให้เหตุผลเขา ที่เป็นความจริงนะ แล้วเขาจะยอมรับความจริงนั้นได้ ด้วยใจเป็นสุขด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
สรุปว่าเขาก็ ไปสนับสนุนเอาพลังไปสนับสนุนการขึ้นต้นมะยงชิดของเรานะคะ แทนที่จะเอาพลังมาคัดค้านนะ ตอนนี้ก็คือ ได้เห็นการเจรจากับกิเลสของพี่น้องเรานะคะ นี่นี่เป็นการ ให้เหตุผลกับกิเลสของเรา แล้วกิเลสน่ะเขาก็มีจุดอ่อนของเขา ถ้ามันตรงกับจริตที่เขาจะรับได้ เขาก็จะเชื่อฟังแล้วเขาก็จะอ่อนแรง พลังเขาก็จะกลับมาเป็นพลังของพุทธะที่ทำให้มีแรงขึ้น ขึ้นต้นมะยงชิดนะคะ เก็บมะยงชิดด้วยใจที่เป็นสุขด้วยนะคะ ค่ะ อนุโมทนากับอาสวรสค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะมีพี่น้องจะเพิ่มไหมคะ เห็นความเป็นเจ้าของไหมคะ <laughs> อ่าแปลว่านายแปลว่าเจ้าของนะคะ แล้วก็ทีนี้เราก็รู้สึกว่ามีคนนี้แหละที่ควรจะช่วยเรา ทำไมเขาไม่ช่วยนะคะ แต่จะไปเอาดีจากคนอื่นไหมไม่นะคะ ไม่คนนี้แหละ แต่พอดีมีองค์ประกอบที่ สนับสนุนว่าไม่ควรเป็นท่านควรเป็นเรานั่นแหละนะคะ ก็เลยเจรจาสงบศึกกันได้เร็วนะคะ ค่ะ มีพี่น้องจะเพิ่มเติมไหมคะ เมย์เชิญค่ะ
ค่ะก็ถือว่าอาสวรสเนี่ยโชคดีนะคะโชคดีที่ว่ามีตาดี ที่ได้เห็นที่ได้เห็นกิเลสนี้แล้วก็ให้เหตุผลกับกิเลสแบบว่ากิเลสไม่ยอมเลยอะนะคะแล้วก็อนุโมทนาบุญด้วยเลยนะคะที่ คือเป็นครอบครัวพุทธะจริงๆเนาะ แม้แต่ คุณเฮเกนก็มาส่งการบ้านด้วยนะแล้วท่านก็เข้าใจวิถีก็ถือถือว่า ถือว่ามาในทิศทางที่แบบว่ามันเป็นครอบครัวที่ เป็นเป็นครอบครัวที่ มันเหมือนมาทางเดียวกันน่ะ ส่งเสริมซึ่งกันและกันนับวันก็จะมีแต่เจริญขึ้นก็อนุโมทนาบุญกับอาอาสวรสนะคะ สาธุค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณมากค่ะ
ค่ะมีพี่น้องท่านใดจะเพิ่มเติมไหมคะเชิญได้นะคะ
ออนค่ะ อนุโมทนาค่ะสวรสพวกเรานี่โชคดี
เชิญ
สาธุค่ะ
จังเลยนะคะ มีภาษาอยู่ใกล้ตัว พอที่จะมาเคลียร์กิเลสของเราออกมาให้เราได้ล้างทุกๆวันนะคะ ก็อนุโมทนาด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ
เออกิเลสนี่มันก็มันก็ฉลาดเนาะมันมันไม่อยากดูแลคนพิการนะเออสรุปแล้วตอนนี้แหละเราทำดีที่สุด เราไม่ ค่ะก็อนุโมทนาด้วยค่ะที่สวนกิเลสได้ทันเวลาแล้วก็ท่วงทีเจริญขึ้นในทุกๆวันนะคะอนุโมทนาค่ะสาธุ
ค่ะ ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ ค่ะ
ค่ะ มีพี่น้องท่านใด เพิ่มเติมไหมคะ ค่ะ ถ้าถ้าไม่มีก็เชิญท่านต่อไปเอ่อไม่ไม่ขอเช็คอ่าว่าตรงกันไหมนะคะท่านต่อไปก็คือ อ่าครุชุนนะคะแล้วก็ต่อจากครุชุนใช่คุณจรัสพักไหมคะ เอ่อ
พี่อีทก่อนครับ
อีทก่อนค่ะ
พี่เมย์
พี่อีทก่อนใช่ไหมคะค่ะพอดีไม่มีหลุด
ค่ะพี่ก่อนคุณรู้ชุนค่ะ
อ๋อพี่พี่อีทก่อนแล้วถึงจะไป คุณรุชุนเหรอคะ
ขออนุญาตปิดกล้องนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปเก็บมาปางต่อแล้วก็จะตาม
เดี๋ยวคุณรุชุนก่อนหรือว่าพี่อีทก่อนคะ
จ้ะ
พี่ก่อนค่ะพี่พี่เมย์
พี่พี่อีทก่อนค่ะ
พี่อีทก่อนครับ
เอาพี่อีทก่อนค่ะเชิญเชิญค่ะค่ะ
พี่เมย์คะเดี๋ยวขอนิดนึงอะค่ะพอดีคุณเอ่อพี่แอดอะค่ะคุณธรรมกรนะคะท่านมาจองคิวแล้วเมื่อสักครู่อะค่ะเอ่อท่านหลุดไปและท่านถามว่าท่านจะต้องมาต่อไหมพอดีกุ้งจดไว้อะค่ะก็คือมีคุณเอ่อคุณลุชุนเสร็จก็จะมีคุณรมกีลาคุณวลัยพักษ์คุณประภาพิสาแล้วก็ก็จะเป็นคุณธรรมกรนะคะแต่ถ้าดูตอนตอนนี้อะค่ะ คุณธรรมกรจะไป หลักๆเลยอะค่ะตอนนี้ก็เลยจะให้ต่อคิวอะค่ะเพราะพอดีท่าน
อ๋องั้น งั้นเอาเอาเอาเป็นที่กุ้งจดไว้ดีไหมคะเนาะเอาเป็นที่กุ้งจดไว้ดีไหมคะเพราะว่า
ท่านจะ ได้ค่ะพี่ นะคะแล้วก็จะเป็นคุณไม่ก็แล้วก็เป็นคุณเดี๋ยวก่อนนะคะ
ค่ะ
คุณสุมิชัยนะคะแล้วก็คุณ อุสา
กุ้ง
แล้วก็คุณจรัสค่ะ
กุ้งลงในแชทดีไหมคะ
อ๋อได้ได้ค่ะอ๋อไม่ไม่
เสียงกุ้งเบากุ้งลงกุ้งลง
จะไม่สะดวกลง เพราะว่าพอดีกุ้งต้องจดด้วยอะค่ะอาจจะไม่ได้สะดวกลงอะ
ค่ะอ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
เพราะกุ้งตอนนี้กุ้งต้องจดแล้วอะค่ะอาจจะไม่ได้สะดวกลงอะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบอกบอกตรงนี้เลยนะคะก็คุณอุษาแล้วก็
ได้ได้ค่ะ
คุณจรัสพักนะคะแล้วก็ คุณ นินิตยาค่ะแล้วก็ ป้าก้านก็จะมาทีหลังค่ะป้าก้านใกล้ทอนน่าจะมาทีหลังค่ะ แค่นี้ค่ะ
เชิญพี่อีทค่ะ